การเติมน้ำส้มนะครับ เราทำไอติมน้ำส้ม เราเติมเห็นไหมมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเต็มครึ่งเดียวจริงๆต้องใส่สลิงครับ แต่ว่าผมทำจนแบบ เนี่ยประมาณนี้ครับประมาณแค่ท่วมไอ้ตรงคอที่เป็นขีดขีดสองขีดอะ ตรงนี้ครับ ครับ แค่นี้ก็พอละ พอละเนี่ยแค่นี้พอละ มันใช้สลิงอะครับมันจะแน่นอนกว่า อันนี้เราไม่มีสลิงไง เราก็เทดูว่าถ้าไม่มีสลิงทำได้ไหมนี่ไง เทลงไป ครับแค่นี้แล้วไป หมด40ร่อง เทไป เทไปเรื่อยๆเทจนเยอะไปหน่อยละ ทำไมต้องเทน้อยเพราะว่าเดี๋ยวความเย็นจะเกาะขึ้นมาคอเองครับถ้าเราเทไปเยอะมันก็แข็งช้าด้วยไง แล้วเทอุ้ยไม่ได้นะเนี่ยเยอะไป กำลังดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เขย่าเขย่าให้มันเทรวมกันได้ ไม่พอนะครับ สองถ้วยเขาเรียกอะไรสองเหยือก สองเหยือกไม่พอเลย มันเยอะเหมือนกันนี่จริงๆแล้วมันพอแล้วเราเทเยอะไง เราเทเยอะเกินไป ครับแค่นี้พอแล้วนี่ก็20แล้วครึ่งพอดีแล้วเนี่ยจริงๆแล้วพอเนี่ย อ๋อเนี่ยเหยือกหนึ่งก็20เดี๋ยวให้ดูเหยือกว่าเท่าไหร่ จริงๆก็พอเนี่ย ครับ โอเคเลยอ่ะพอดีเป๊ะ เนี่ยประมาณเนี้ยครับ ไล่ๆเติมให้มันล้นๆหน่อยไม่เป็นไรเครื่องเราเย็นเราก็แบบ ทำได้เทเยอะก็ได้ไม่ใช่ปัญหา เนี่ยหนึ่งเหยือกเนี่ย อุ้ยเยอะๆเหลือครับเทเต็มไปเลย เครื่องเราเย็นเราไม่เป็นไรเราไม่กลัวเราเติมให้ อ่ะเนี่ยคือเหยือกแบบนี้ เหยือกเนี่ยครับเหยือกแบบนี้ เดี๋ยวเราก็นี่คือเติมให้ดูหนึ่งเหยือกแล้วเดี๋ยวผมจะเติมอีกหนึ่งเหยือกก็จะเอาลงแช่แล้วครับ